ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับผมพิธาลิมเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยวันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสาร,รเพียงพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนที่ทําข่าวที่พักก้าไกลนวันนี้ครับเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนง กูหาการเลือกตั้งนะครับให้พักเก้าไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นผมขอประกาศในที่นี้ครับว่าพักเก้าไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับนี่คือการน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนพลิกขั้ว เปลี่ยนข้างจากฝา่ายค้านเดิมในการจัดตั้งรัฐบาลครับและผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับพร้อมที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นในทุกคนตอนนี้เราพร้อมครับที่จะเคารพแล้วก็ให้เกียรติต่อยอดจากการต่อสู้ทุกฝ่าย ที่ผ่านมาเพื่อประชาธิปไตยและในขณะเดียวกันเราก็พร้อมครับที่จะคืนสัทธาให้กับระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาสร้างความโปรง่งใสและมีประสิทธิภาพให้กับระบบการเมืองไทยและผู้แทนราษฎรทุกคนผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหา,หาแกนนำทั้งหมดนะครับ5พรพัด้วยกันมีทั้งที่ผมติดต่อไปและทาง ทายนำของฝ่ายพรรเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคก้าไกลนะครับมีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแต่้องทานชินวัตนนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับเธอวกาบความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางหาเสียงนะครับถึงแม้ว่าจะต้องมีบทบาทความเป็นแม่แต่เธอก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมและไร้ทียตทนะครับแล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการท,ทักเพื่อไทย การร่วมจัดตั้งรัฐบาลข้าวไร่เพื่อไทยและพักรัวฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนครัท้าพักที่ได้พูดถึงก็จะมีข้าวไกลครับเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยและเสรีรวมไทยณนปัจจุบันครับถ้ารวมกันตอนนี้ก็308เสียงนะครับ กำลังติดต่อไปยังพักเป็นธรรมอีกหนึ่งพักนะครับก็จะรวมเป็นทั้งหมด3 9เสียงซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วครับในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากนะครับถือว่าเป็นการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับชั้นธามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัติครับแล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาล เสียงคางน้อยเป็นที่แน่แท้แล้วต่อไปครับการทํางานของเราคงจะมีอยู่2-3สส่วนด้วยกันอันที่1ก็คือการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับพักเก้าไกลก็จะนำรดแมปที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งนะครับ mm hmm. เพื่อที่จะคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเก่าเผชิญปัญหาใหมา่แล้วก็พร้อมที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตรทำประชาติ ไม่มีสอสอรอแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจซึ่งเป็นเรื่องสําคัญในเรื่องปากท้องในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้กับเศรษฐกิจด้วยและลดความเหลื่อมล้ำไปในทีเดียวกันโดยที่ภาษาต่างประเทศใช้คาว่า inclusive growth นะครับในขณะเดียวกันครับผมพร้อมที่จะตั้งทีมงานนะในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลซึ่งเป็นิ่งสาคัญที่จะต้องมีคณะทํางาน ตรงนี้รรววมกับ่มท่านนะครับในการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจเปลี่ยนผ่านรัฐบาลอย่างมีรูปธรรมและมีประสิทธิภาพนะครับก็จะมีการเดินสายพบกับพี่น้องประชาชนนะครับภาคประชาสังคมพี่น้องข้าราชการแล้วก็ผู้นําภาคธุรกิจและทุกภาคส่วนนะครับเป็นส่วนที่จะดําเนินการต่อจากตรงต่อจากนี้นะครับในช่วงที่มีการเจราจาก,กับทางรัฐบาลด้วยและสุดท้ายครับก็พร้อมที่จะ เดินหน้าทงความเข้าใจกับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจในโยบายของพรรคก้าวไกลหรือคนที่เห็นต่างนะครับเพื่อที่จะให้ผลของการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นชั้นสามเปที่มาจากนองประชาชนและพวกเราน้อมรับนะครับและสามารถที่จะทำงานร่วมกันทะคส่วนได้เสมอได้เห็นคนดีของความตั้งใจในการนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับสูามากแต่ที่มีประสิทธิภาพที่มีโครงการ พวกเราทุกคนครับตอนนี้ก็คงจะเป็นที่ message ครับสาระสำคัญในการแถลงครับวนนี้ตกอนสืสิทธที่นี่ก็จะมีการประชุมของบอภรักตอนบ่ายนี้นะครับแล้วก็จะมีการเดินทางไปของน้องประชาชนคนนี้ในกรุงเทพนะครับอก่อนเียนสาวรีประชาธิปไตยแล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางทั่วทุกภูมิภาคนะครับในระหว่างนี้ก็จะรีบเร่งครับเพื่อที่จะ ตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ให้มีสุริยาการทางการเมืองหรือว่าสุริยากาพทางเศรษฐกิจในช่วงที่ยังรอเวลายอยู่ตรงนี้เพื่อให้ไม่มีความไม่แน่นอนไม่มีอันเชื่อใจแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงใดๆต่อปร,ประเทศไทยก็หให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมั่นใจในการทํางานของพักเก้าฝครับเราจะทางานอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็รวดเร็วเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนแน่นอนครับขอบคุณมากครับ